เราก็เคยพูดให้ฟังตั้งแต่เป็นเด็กไปขโมยอ้อยป้าฝ้ายก็ยังพูดแล้วนี่ฟังไว้ล่ะมันเด็กไปขโมยอ้อยป้าฝ้ายเอายกมาพูดสักทีหนึ่งป้าฝ้ายก็เป็นญาติกันเป็นศักดิ์เป็นป้าเป็นลุงนะไอ้เราก็เป็นเด็ก เดินผ่านไปมาเห็นอ้อยอยู่ในมุมสวนเขานะโอ้ยอ้อยมันสวยงามอยากเป็นกำลังผ่านไปมาที่ทนอย่างไม่ไหวก็แอบเข้าไปพาพี่ชายเข้าไปขโมยอ้อยเขาเขาก็กั้นรั้วไว้ดีนะมันลอดเข้าไปได้เด็กนะลอดเข้าไปที่แรกก็ขโมยด้ำๆเข้าไปนะพอไปเห็นอ้อยลำนั้นใหญ่ลำนี้ใหญ่ก็ขึ้นแล้วที่นี่คำว่าขโมยเลยไม่มีลำนี้ใหญ่ลำนั้นใหญ่ก็ซัดขึ้นเลยภาษาเด็กพอได้อ้อยคนละลำลากออกมาก็มาเจอเอาป้าฝ้ายแล้วนะเรายังชมนิสัยป้าฝ้ายอยู่นะเราไม่ลืม พอดี ดึงอ้อยออกมาได้คนละลำออกมาพอเด็กมันลอดออกมา ไอ้ประตูกั้นขนาดไหนก็กั้นเด็กมันลอดได้พอลอดออกมาก็มาเจอเจ้าของพอดีเลย แล้วแกพูดโอ้ยพูดบรรจงนะน่าฟังเราไม่ลืมนะ พอ อ้อยออกมาถึงนี่แล้วแกก็มาถึงนั่นพอดีก็มายืนอยู่นั่นนะ ยิ้มยิ้มนะเนี่ยเด็กเหล่านี้ว่างั้นนะสูทำไมขโมยอ้อยกูล่ะว่างั้นนะ อุ้ยมันแก้เก่งนะเราก็ไม่ลืมนะอีตาบัวเนี่ยมันแก้เก่งนะ พอเขาว่างั้นผมไม่ได้ขโมยนะอาบนะป้านะ